เปิดสีหน้าสายตาที่เจ้าสาวลูลู่มองก้องห้วยไร่หลังเห็นชุดฟุตบอลใส่ชุดนี้ไปร่วมแสดงความยินดีค่ะ ถือเป็นอีกคู่ที่คบหากันมานานถึง สิบเจ็ด ปีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ต้องเลื่อนมาค่ะเนื่องจากสถานการณ์โควิด ในวันอาทิตย์ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานี้ถือฤกษ์งามยามดี เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีค่ะ ฝ่ายเจ้าบ่าวยกขบวนขันหมากแห่ขอตามประเพณีไทย เพื่อสู่ขอและทำพิธีวิวาห์กับสาวลูลู่อาสยามซึ่งในครั้งนี้นั้นนะคะ หนึ่งในแขกที่ไปร่วมแสดงความยินดี และถูกจับตามองค่ะ เป็นชุดที่เห็นและชิลมากๆเลยก็คือ หนุ่มก้องห้วยไร่แล้วค่ะ ซึ่งงานนี้ได้มีการโพสต์ภาพคู่บ่าวสาวลงเฟซบุ๊กพร้อมบอกว่ากาลเทศะคำที่ถูกสร้างถูกประดิษฐ์ขึ้นมา หลังจากที่มนุษย์เกิด ใครอยากใช้ก็ใช้ไปอย่าบังคับผม ผมสะดวกแบบนี้ยินดีด้วยนะครับพี่สาวขอให้คืนนี้เนี่ยเป็นคืนแห่งการบวกกันต่อมาก็ได้โพสต์อีกว่ายินดีกับพี่สาวพี่ชายขอโทษที่ทำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเสียใจร้องไห้ตรีมทองไงล่ะมีใครทองกับผมไหมล่าสุดผู้ใช้ TikTok ได้ออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศถึงภายในงานนี้โดยสายตาที่ทางลูลู่ได้เห็นชุดร่วมงานก้องและต้องบอกเลยว่าบ่งบอกถึงความรู้สึกมองตั้งแต่หัวจรดเท้าจริงๆเรียกได้ว่าสร้างสีสันความมาให้กับงานได้อย่างมากค่ะงานที่จะเป็นอย่างไรเนี่ยมาติดตามรับชมกันค่ะ